ภาษาเหนือ วลคำเสนอคำว่า ลากไปเลยจ้ะพี่จ๋า ลากไปเลยจ้า นี่บรรยากาศสวยงามนะคะวันนี้ แสงแดดมาฟ้าเปิด Winter Winter Love Song Winter Snow โอ้ เริ่มที่รักจ๋า Hey, they have some track of the PHK already. Hello, can you see?
Trek.
Yeah.
Stopa na běžky.
<laughs> Wow, so beautiful. Teddy. เรามาซื้อของนะคะ ตอนนี้เราได้ ไหมที่เราจะเอามาปักผ้าแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ มา หน้ากาก ที่เราสั่งไว้กันนะ รีดัน เข้ามาในช็อปนะจ๊ะ เราจะมาซื้อ หน้ากากกัน เข้ามาในช็อปขาย เครื่องเรือน ผ้าเมตรต่างๆนานา พี่แดน
Dobrý den. Musíme dva papír hodky. To je spát. A potom kmínový chleba jeden, poprosíme.
น่ากินมากเลย ขาวเผือกขาวเผือก ภาษาเหนือ วลคำเสนอคำว่าขาวเผือกขาวเผือก แปลว่าขาวโพลนไปหมด นี่นะจ๊ะ ความขาวของน้องนี่ สวยงาม บ้านของเรานะคะ อยู่ตรงตีนเขาข้างหน้านั้นเลยนะ นี่ ไปเลยจ้าพี่จ๋า หมู่บ้านเล็กๆของเรานะจ๊ะ ว้าว หมู่บ้านเล็กๆของเรา กำลังกลับมาจากช้อปปิ้งนะจ๊ะ แดดสลับกับ เมฆหมอกเนาะ ต่างๆนานานะจ๊ะ ไปจ้า Sleigh time Sleigh time ไปจ้า ผู้มุ่งมั่นในการเล่นสเลย์ <laughs> ลื่นมาก นี่รอยเท้าหมีหรือยังไง นี่คือรอยเท้าน้องหมี นี่นะฮะ จะเริ่มลงไปกันแล้วนะ โอเค ไปเลย สะดุด เพราะว่าตรงนี้ สะดุดนะคะ ตรงนี้จะมีรู ของตัวตุ่นนะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ย้ายมุมเร็ว เราได้ผู้ร่วม ทัพในการเล่นหิมะของเราแล้ว หิมะเป็นเกล็ดสวยมาก สวยมากเลยนะคะ นี่ วิวจากเนินเขาหลังบ้านของเราเลย สวยมาก หิมะฟูพลิ้วมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ย ไปเลยจ้า ไปจ้า เราจะไปเล่นสเลย์กัน ลากเรือนของเรา ในอากาศ-7เดินขึ้นเนินก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าหิมะมันหนืดมากเลยเนาะ เราเดินขึ้นเขาด้วยเนาะ เหนื่อย <laughs> ไปแล้ว เราเจอมนุษย์เอสกิโมหนึ่งคน และหมีของเขา <laughs> เรามาเนินเขาที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะฮะ ก็มีเด็กๆมาเล่นนิดนึง <laughs> เนินนี้ยาวอยู่ แต่ไม่รู้จะได้ไหม ต้องลองดู เด็กๆก็มาเล่นกันนะคะ นี่ไปนะจ๊ะ
No.
โอเค
Let's go.
เดี๋ยว
So
It's too low.
we need to go higher.
Yeah, I told you. <laughs> บรรยากาศสวยงามมาก หิมะตกลงมาแบบหนามากเลยนะคะ นี่ เราอยู่ตรงข้ามบ้านเราเนาะ นี่นะคะ โนนตรงตีนเขาเป็นบ้านเรานะคะ นี่เราจะมาเล่นสเลตรงนี้นะ วิวสวยประหนึ่งภาพขาวดำนะคะ ข้างหน้า ข้างบนนี่ก็จะเป็นเขาละ นี่ เดี๋ยวเราจะมาไหลสไลด์สเลลงเนินลงไปเลยนะจ๊ะ โอเค
No.
Have to sit in your front, but you have to control.
No. Like so. Okay, so can we go?
Okay.
No, no.
Yeah. <laughs> ไปแล้ว นี่นะจ๊ะ <laughs> So much snow. <laughs>
One more meter.
Can you see my face? จ้าลากไปเลยจ้ะพี่จ๋า ลากไปเลยจ้า ฉันอยู่ตรงนี้ ไปเลยจ้า พี่จ๋า ลากไปเลย กลับบ้านกันจ้า กลับบ้านกันจ้า มืดแล้ว นี่ กลับบ้านกัน
I think it is healthy to go out some
Yeah.
air.
อือหือ Zima เนาะ So cold but so fun.